ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าการนอนนั้นถ้านอนทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีคนนั้นจะเสาะแสวงหาทรัพย์ได้อย่างไร อย่างคนที่นอนเป็นอัมพาตอย่างนั้น ไม่ใช่ไปเสาะแสวงหาทรัพย์ได้อย่างไรไม่ได้เพราะเหตุใด เพราะเขานอน อันนี้ก็เหมือนกันคนที่เข้าสมาธิทั้งปีทั้งเดือน จนไม่รู้จักถอนติดในสมาธิ คนคนนั้นจะเดินปัญญาได้อย่างไร อันนี้เราก็ต้องได้รับการศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่าสมาธินั้นเป็นการพักผ่อนในชั่วระดับหนึ่ง ชั่วระยะหนึ่ง ถ้าหาว่าคนใดก็ตาม เห็นว่าการหาเงินเท่านั้นมีประโยชน์การพักผ่อนนอนหลับนั้นไร้ประโยชน์ คนนั้นจะไปได้กี่น้ำ พวกเราคิดดูให้ดีก็แล้วกัน ไปไม่ได้กี่น้ำหรอกจอดเพราะเหตุไร ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น เผลอเผลอเบอเบอไปเรื่อยเพราะไม่ได้นอน เพราะว่าการนอนการพักผ่อนนี่แหละคือสมาธิ เมื่อสมาธิดีแล้วได้พักผ่อนเต็มที่แล้ว เมื่อถอนออกจากสมาธิแล้ว เรานำมาพิจารณา ถ้าว่าใครก็ตามถ้านอนอยู่ในสมาธิโดยตลอดไปคนนั้นก็ไม่เกิดปัญญาอีกเหมือนกันถูกต้อง เพราะอยู่ในสมาธิ จะเกิดปัญญาได้อย่างไร แล้วท่านผู้ใดก็ตามถ้าว่าทำสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาเอง อันนั้นมีน้อยมาก เว้นเสียแต่ผู้ ขิปปพิญญาพวกรู้ได้เร็ว อันนั้นไม่ปฏิเสธ เพราะท่านมีบุญบารมีของท่านเต็มเปี่ยม พอจิตของท่านเข้าสู่ความสงบเท่านั้นเอง จากนั้นก็กระโดดเป็นบาทฐาน เอา ฟังนะ ทำจิต ให้อยู่กับตัวนะ ตั้งใจฟัง เพียงตั้งใจฟังนั้นจัดว่าเป็นสมาธิไม่ใช่ เป็นสมาธิ ตั้งใจฟังนะ เราก็เข้าสู่ความตั้งใจ จากนั้นก็บอกว่าเยธัมมาเหตุตภวา เรื่องทั้งหลายมาจากเหตุ ก่อนที่จะเป็นผลมาได้มันมาจากเหตุ เพราะนั้นให้ดูเหตุนะ ให้ดูที่ใจ ใจนั่นแหละเป็นมหาเหตุใจนั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งเรื่องทั้งหลายทั้งปวง ทีนี้ท่านก็น้อมจิตถึงตัวเหตุท่านก็ดูรู้เหตุใช่เรื่องทั้งหลายออกมาจากใจจริงๆไม่เป็นอย่างอื่น จากนั้นท่านก็ ชำระที่ใจดูที่ใจปรับปรุงที่ใจของท่านเพราะเป็นพื้นฐานเป็นบาทฐานเบื้องแรก จากนั้นท่านก็ได้สำเร็จ พระโสดาสกทาคานาคาอรหันต์มามากต่อมากโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิหลับตาเป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปี แต่ถ้าว่า พวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ขิปปพิญญาอย่างนั้น พวกเราเป็นทันธาพิญญา จะต้องพยายามทำจิตใจให้สงบเป็นพื้นฐานซะก่อน อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านมองหลายๆมุมไม่หลายๆบุคคล หลายๆชุมชนหลายๆระดับ เหมือนกับดอกบัวสี่เหล่าอย่างนั้นน่ะ จะแนะนำสั่งสอนอย่างไร ถ้าว่าดอกบัวดอกที่สี่แล้วไม่มีปัญหาพอพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาดอกบัวดอกนั้นก็บานรับทันที แต่บัวอื่นๆถึงพระอาทิตย์ขึ้นมาอย่างไงมันก็ยังอยู่ใต้น้ำมันไม่พร้อมที่จะบานก็จะทำยังไงก็ต้องการทนุถนอม ต้องพยายามทำดูแลประคบประงม ธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงมีหลายระดับให้พวกเราได้ศึกษา เพราะนั้นเรื่องสมาธิเราจะมองข้ามไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญา เป็นบาทฐานซึ่งกันและกัน แต่ถ้าว่าพวกเราไปเน้นแต่เรื่องปัญญาอย่างเดียวสมาธิไม่มี พระไตรปิฎกก็คงไม่ครบ ศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา เพราะนั้นศีลสมาธิปัญญาที่พระพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสเอาไว้ นี่แหละคือเป็นธรรมที่พวกเราจะต้องได้ศึกษา แล้วสมาธิถ้าจะว่าไปแล้ว ศีลก็คือกรอบอย่างพวกเราได้ศึกษาศีล227ข้อมีอะไรบ้าง มีศีล พระปฏิโมกข์จากนั้นก็อธิบาย ออกไปอีกเรียกว่า ทวิหรือว่าปีกจ้อยในแต่ละสิกขาบท ปรับอาบัติทุกกฎบ้าง ทุพภาสิตบ้าง ในเรื่องนั้นๆถุลละใจบ้าง ในแต่ละสิกขาบท อันนี้ก็คือศีลอยู่ในกรอบพวกเราได้ศึกษาจะรู้ได้ว่าพระไตรปิฎกหรือว่าศีลของพระสงฆ์นั้น227ก็จริงอันนั้นคือศีล เพราะในพระปฏิโมกข์ แต่ศีลอภิสมาจารนั้นมากกว่า เป็นร้อยเป็นพันมากกว่าศีลมาในพระปฏิโมกข์ แต่ศีลเหล่านั้นศีลอภิสมาจารนั้น จำเป็นสำคัญไหม ถ้าพวกเราถาม จำเป็นสำคัญที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้แล้ว ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยซิว่าสำคัญที่ตรงไหน อย่างศีลภิกษุ ไว้ผมยาว ไว้หนวดยาว ไว้เล็บยาว อย่างนี้ ไม่ใช่ศีล227เป็นศีลอภิสมาจาร ถ้าว่าพวกเรา ถือว่าพวกเราจะรักษาศีล227เท่านั้น ศีลอภิสมาจารศีลนอกพระปาติโมกข์นั้นเราจะไม่รักษา แล้วพระที่ไว้ผมยาวเป็นยังไง ไว้หนวดยาวเป็นยังไง ไว้เล็บยาวเป็นยังไง อันนี้เพียงยกตัวอย่างไม่กี่อย่างให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา อันนี้แหละคือศีลของพระ ศีลอภิสมาจารก็จำเป็นที่จะต้องได้ประพฤติปฏิบัติ แต่เรื่องสมาธิ ใหญ่ๆก็คือคณิกะอุปจาระอัปปนาคณิกะคือทำจิตใจให้สงบในระยะเริ่มแรก เมื่อเราบริกรรมกำหนดจิต ไม่ให้ปุงฟุ้งออกไปข้างนอก จากนั้นใจของเราก็จิตใจของเราก็สงบ ในชั่วขณะหนึ่ง เหมือนกับ มันวาบหรือมันซึมลึกในที่หัวใจหรือว่าเข้าใจในตนเอง ใจไม่เผลอใจไม่ลุ่มหลงไปทางนอกใจอยู่กับตัว อันนี้เรียกว่าคณิกะ คณิกะสมาธินี้จิตแปลกแตกต่างกว่าจิตธรรมดาตัวเองไม่สาม เมื่อ จิตเข้าสู่ความสงบแล้วมันจะไม่ลืม มันจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าอันนี้จิตเป็นสมาธิ มันแปลกแตกต่างกว่าจิตธรรมดามาก อันนี้คณิกะ อุปจารสมาธิ สมาธิจิต นึกคิดเรื่องอะไร สติของเราดูแลควบคุม ทันกับจิตใจในขณะที่มันนึกคิด สติ ทัน กับความรู้สึกนั้น ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า จิตอยู่ คำว่าจิตอยู่คล้ายๆว่า มันไม่ได้ปรุงไม่ฟุ้งไปซ่านไปที่อื่นสติควบคุม จิตอยู่ในกรอบ จะให้มันคิดเรื่องอะไร จะให้พิจารณาเรื่องอะไร จิตประเภทนี้ อยู่ในกรอบ ไม่ปรุงฟุ้งออกไปนอกลู่นอกทาง ดูอยู่ในกรอบของ ถ้าเราศึกษาในหลักพระธรรมวินัยก็อยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัย จิตนิ่งจิตสบายจิตไม่หิวโหย จิตอยู่กับตัว จิตรู้เท่ารู้ทัน มีสติอยู่ในการนึกคิดของตนเอง อันนี้อุปจารสมาธิ ส่วนอัปปนาสมาธินั้นจิตดิ่งลงเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง จิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้นสติเป็นอันใดจิตเป็นอันนั้น อันนั้นแปลว่าจิตเข้าสู่ความสงบ เป็นหนึ่ง ในเมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งแล้ว นั้น จะพิจารณาอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าจะว่า เกิดประโยชน์ไหมเกิดประโยชน์ดีไหมดี ไม่ดีไหมไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไรถ้าว่าเราติดอยู่ในสมาธิในจุดนั้นแล้ว ไร้ประโยชน์จริงๆเหมือนกับคนนอนหลับทั้งวันทั้งคืนไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าว่าจิตของเราไม่เคยพักผ่อนเลย เราเป็นยังไง ไม่รู้กระทั่งผลของสมาธิจิตสงบ ไอ้คนที่ว่าสมาธิไม่เกิด ไม่มีความจำเป็น สมาธินั้นไม่มีความจำเป็น ท่านเข้าสู่ความสงบถึงอัปปนาสมาธิได้กี่ครั้ง ท่านรู้รสไหมว่า อัปปนาสมาธินั้นเป็นอย่างไร จิตเข้าสู่ความสงบนั้นท่านเคยเจอไหม คุณเคยเจอไหม ท่านเคยสัมผัสไหม อันนี้เราจะถามนักปฏิบัติอีกเหมือนกัน อัปปนาสมาธิไม่ใช่ของเข้าในง่ายง่ายง่าย แต่ผู้ได้สัมผัสแล้วจะรู้ได้เชื่อมั่นในตนเองอีกต่างหากว่า ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ จะรู้ได้ในขณะนั้นเพราะว่าเหตุใดเพราะว่า จิตเข้าสู่ความสงบนั้น มันแยกมันรู้ด้วยตนเองว่าร่างกายนี้แตกตายสลายแน่แต่จิตใจตัวที่เข้าสมาธินั้นโดดเด่น เห็นได้ชัด เป็นปัจจตัง รู้เฉพาะตนเอง ว่าตายแล้วไม่สูญแน่ เชื่อมั่นในตนเองเลยว่านี่แหละ ตายแล้วไม่สูญ รู้ได้โดยตนเอง แต่ถ้าว่าผู้ใดก็ตามถ้าว่าจิตยังไม่ถึงอัปปนาสมาธิยังไม่ถึงความสงบแนบนิ่ง ถ้าเผลอๆแล้วพูด ลอยไปลอยมามีคนชักนำไปทางอื่นก็เป๋เขวไป ได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะเหตุไร เพราะไม่ซึ้งในพระธรรมคำสอน ไม่มีหลัก เพราะนั้นสมาธิจุดนี้ก็เป็นจุดที่จำเป็นสำคัญอีกเหมือนกันอัปปนาสมาธิจุดนี้ แต่ควรจะได้สัมผัส แต่ก็ไม่มุ่งมั่นและไม่มุ่งหวังไม่ตั้งใจถึงขนาดนั้นถ้ามันสัมผัสได้ก็ดีจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จะได้รู้ทั้งครบทั้งสมาธิทั้งสามขั้น คณิกะอุปจาระอัปปนาเป็นยังไง นี่แหละ นักปฏิบัติ แต่ชว่าถ้าเมื่อเป็นอัปปนาสมาธิแล้ว มันจะต้องมีวันถอนมันต้องมีเวลาถอนแต่ว่าจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธินี้ ไม่ใช่ว่ามันจะสงบได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าเดินตามถนนหนทางไปแล้วไปอยู่กลางถนนทางสีแพ่ง แล้วก็จิตสงบวาบลงไป แล้วนักปฏิบัตินักภาวนาทั้งหลายตายเพราะจิตสงบ ในทางสีแพ่งอันนั้นแปลว่า ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นได้ เพราะจิตสงบจุดนี้เป็นจิตสงบด้วยปัญญาส่วนหนึ่งเหมือนกัน เป็นจิตที่รอบคอบ เป็นจิตที่ รู้เท่ารู้ทัน ไม่ใช่ว่าจะสงบได้ง่ายๆถ้าไม่มีปัญญาที่จะตล่อมเข้าสู่ความสงบแล้วไม่มีทาง ที่มันจะสงบได้ จุดที่มันจะสงบได้นะมันต้องสัมปยุตด้วย หลายๆอย่าง สติก็พร้อม ปัญญาก็พร้อมศรัทธาก็พร้อมวิริยะก็พร้อม มันพร้อมหลายๆอย่าง มันจะจึงเข้าสู่ความสงบจุดนั้นได้ ในเมื่อถึงเข้าความ สู่ความสงบจุดนั้นแล้ว มันต้องมีเวลาถอนขึ้นมา พอถอนปุ๊บขึ้นมาเราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่านี่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เป็นอย่างนี้ หนอ จะรู้ได้ด้วยตนเอง จากนั้นเมื่อจิตเข้าสู่ความสงบแล้วเราก็รู้พอเราได้ศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว ว่าจิตเข้าสู่ความสงบนั้นเป็นการพักผ่อน ไม่ทำงาน จากนั้น เราก็นำจิตที่สู่เข้าสู่ความสงบผ่านการสงบนั้นจิตไม่หิวโหย จิตไม่ทุรนทุรายจิตไม่กระสับกระส่ายจิตไม่อวดดีพูดง่ายๆจิตไม่อวดดีไม่อวดเก่ง จิตรู้เท่ารู้ทัน รู้เห็นอดีตอนาคตปัจจุบันเห็นกระทั่งว่าร่างกายจะต้องตายแตกแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น จิตไม่โลภโหโมกนะ จิตไม่ฟุ้งเฟ้อเหิมเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ จิตไม่ปรุงฟุ้งซ่าน จิตไม่ลืมตัว จิตรู้เท่ารู้ทัน จากนั้น จิตดวงนั้นก็นำมาพิจารณาดูร่างกายสังขารตั้งแต่หัวจดเท้า ที่พระพุทธเจ้าว่าเกสาผมโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง มังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า พวกดีเสลดพวกเหงื่อ เลือดปัสสาวะ ดินน้ำลมไฟอยู่ใน กายของร่างกายของเรา เราพิจารณาถี่ถ้วนแยกส่วนแบ่งส่วนดูให้ชัดเจนว่าร่างกายนี่ อีกสักวันหนึ่งนะ ใจนะ ชื่อใจสงบแล้วเนี่ยใจนิ่งแล้วใจเป็นตัวของตัวแล้ว แยกส่วนแบ่งส่วนละกายเป็นส่วนหนึ่ง ใจเป็นส่วนหนึ่งรู้ได้ชัดแล้วทีนี้ เหมือนกับรถกับคนขับรถอย่างนั้นนะ แต่ก่อนก็เหมือนกับรถเนี่ยเป็นของตัวเองจริงๆแต่จากนั้นพอออกมาจากรถก็ชี้รถได้เลยเอ้ยรถเอ้ย อีกสักวันหนึ่งนะ ไม่รู้มึงจะยางแตกหรือเปล่า ลูกสูบจะติดหรือเปล่า มึงจะต้องทรุดโทรมนะ รถนะ จะอยู่ได้กี่ปีวะ ความไม่นอนใจความไม่ไว้ใจ ในรถก็เกิดขึ้น พร้อมกันกับตัวเองก็พยายาม จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเองในการใช้รถคันนี้ให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเองให้มาก ถ้าเมื่อรถคันนี้แตกตายสลายหรือว่าหมดสภาพแล้ว เราจะหารถคันไหนได้อีกถ้าว่าเราจะอยู่ใน วัฏสงสารอย่างเป็นฆราวาสญาติโยมอย่างนี้ ผู้ยังไม่มีทางที่จะออกจากพ้นทุกข์ได้สำหรับพระสงฆ์แล้ว ผู้อยู่วงในอย่างที่ได้กล่าวเบื้องต้นพระสงฆ์จะต้องพิจารณาอีกว่าร่างกายสังขารนี่นะ มันไม่ใช่ตัวตนของเรา ถึงพวกเราจะเกิดไปอีกชาติหน้า เราก็จะต้องได้ร่างกายอย่างนี้อีกอย่างเก่า ถึงจะอยู่ในสภาพไหนชาติชั้นวรรณะไหน พวกเราก็ต้องมีกินมีถ่ายมีหลับมีนอนมีทุกข์มีร้อนมีหนาวอยู่ในร่างกายนี่ไม่เป็นอย่างอื่น ถึงจะมีความสุขคำว่าสุขสุขคำนี้ คือมีวัตถุภายนอก เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาปนปือ ไม่ทุกข์ไม่ลำบากด้วยปัจจัยสี่ แต่ว่าการขับการถ่ายการอยู่การกินการหลับการนอนโรคภัยไข้เจ็บนั้น มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่กายทั้งนั้น จะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องจะตายไม่เป็นอย่างอื่น ถึงจะเกิดกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติก็เถอะนะ ใจนะอย่าหลงนะ นี่แหละให้รู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ ในเมื่อรู้เห็นตามเป็นความเป็นจริงด้วยปัญญาด้วย วิปัสสนา ปัญญา ด้วยความนึกคิดให้เห็นตามความเป็นจริง จิตใจไม่ถอนมากก็ต้องถอนน้อยไม่เบื่อมากก็ต้องเบื่อน้อยเบื่อหน่ายคลายไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นกระทั่งใจของตนเองด้วย ว่าใจของเราเนี่ยไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งเหล่านั้น เบื่อหน่ายกระทั่งใจของตนเอง นิพพิทาคือความเบื่อหน่ายคลาย ไม่เมื่อเบื่อหน่ายคลายจิตใจก็จะต้อง หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส อาสวะกิเลสอยู่ในกาย จะกายใจไปให้ความสำคัญในกายกิเลสก็เกิดในกาย ตาไปเห็นรูป ใจไปให้ความสำคัญ เกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมา หูได้ยินเสียงก็เหมือนกันจมูกดมกลิ่นก็เหมือนกันใจไปให้ความสำคัญในสิ่งเหล่านั้น มันก็หลั่งไหลเข้ามาสู่จิตใจ ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายเห็นแต่สักว่าเห็นรู้แต่สักว่ารู้สัมผัสแต่ว่าทักสัมผัส ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสในสิ่งไหนสิ่งเหล่านั้นสัมผัสเหล่านั้นเพียงแต่ว่าสัมผัส ใจของเราไม่ยินดีไม่ยินร้าย ให้เห็นตามความเป็นจริง ถึงจะยินดียินร้ายก็เท่านั้น มันเกิดประโยชน์อะไรที่ผ่านมาเรายินดียินร้ายเราได้อะไรมันผ่านมาแล้วมันเป็นอดีตไปหมดแล้ว ต่อไปภายภาคหน้าเมื่อเราจะยินดียินร้ายก็ได้อะไร นี่แหละสรุปแล้วธรรมะธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสเอาไว้ที่ท่านสอนกล่าวเอาไว้เข้ามาสู่จิตใจทั้งหมด ถึงจะพูดไปยังไงที่ไหนก็ตามถึงจะพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญาระดับไหนก็ตาม ถ้าไม่มาสู่ใจถ้าไม่รู้แจ้งเห็นจริงที่ใจถ้าไม่เบื่อหน่ายคลายที่ใจ ถ้าไม่รู้แจ้ง ทำความเข้าใจกับใจแล้ว ใจจะลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งเหล่านั้น ล้วนแต่ไร้สาระประโยชน์ในการพูดในการ แสดงทั้งหมด เพราะนั้นพวกเราแยกแยะให้ออก สมาธิ ปัญญาวิปัสสนา ปัญญาวิปัสสนา สมาธิ อย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ที่แนะนำสั่งสอนกันว่า ยุบหนอพองหนออันนี้แหละคือวิปัสสนาแต่ตามไม่จริงในหลัก ของการประพฤติปฏิบัติแล้วไม่ใช่ เพียงสมถะ พยายามตร่อมจิตให้สงบ อย่างพุทโธพุทโธเราจะว่าวิปัสสนาเนี่ยพุทโธนั่นคือวิปัสสนาไม่ใช่ เพียงทำจิตให้สงบ เป็นสมาธิ ปัญญาจริงๆคือแยกแยะ อย่างที่ได้กล่าว ให้เห็นตามความเป็นจริง จากนั้นใจของเราเห็นตามความเป็นจริงใจของเราเกิดความเบื่อหน่ายคลายไม่ยึดมั่นถือมั่นเกิดความเบื่อหน่ายคลายนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ใน ร่างกายในจิตใจ รู้แจ้งรู้เท่ารู้ทัน จากนั้นก็ถอดถอน อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวง สรุปแล้วก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ใจของเรา เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราอนิจจัง ร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใจก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวผู้รู้เตียนเนี้ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เศร้าหมองเดี๋ยวก็ผ่องใสอยู่ในจิตในใจ มันไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังสิ่งไหนที่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้า พิจารณาหรือว่า เอาให้ ถี่ถ้วนหรือว่าเอาให้ชัดเจนลงไปแล้วคือธรรมะอนัตตาเนี่ยนะ ที่จะทุ่มหรือถล่ม ลงตัว ความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราถล่มลงไปแล้วสิ่งไหนทนต่อการพิสูจน์ ในจิตใจของเราในใจของเรานั่นแหละ ทนต่อการพิสูจน์ จุดนั้นรู้แจ้งเห็นจริงเป็นธรรมธาตุ นอกเหนือจากสมมุติทั้งหลายทั้งปวงอันนี้เราว่าเป็นธรรมใจที่เป็นธรรม ใจที่ไม่มีกิเลส ใจที่ฟอกแล้ว ฟอกด้วย ธรรมแล้วเป็นธรรมธาตุแล้ว เรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คือจิตใจ ออกจาก สมมุติทั้งหลายทั้งปวงออกจาก กิเลสราคะโทสะโมหะ จิตใจที่ซักฟอกแล้วเหมือนกับ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวออกจาก กะทิมะพร้าวขุยมะพร้าวที่เรามากลั่นกรอง พอมันลอยขึ้นมาแล้ว ทีแรกมันก็เป็นลูกมะพร้าว มาขูดมากระย่ำก็กะทิมันออกมา จากนั้นก็ไปต้มไฟ พอต้มเคี่ยวเข้าไป น้ำมันมะพร้าวก็ลอยขึ้นมาข้างบน พอลอยขึ้นมาข้างบนแล้วเป็นน้ำมันมะพร้าว ใสแจ๋ว ทีนี้น้ำมันมะพร้าวนั้นจะไปขยำใส่ขุยมะพร้าวให้มันเข้ากันก็ได้อีกมันเข้ากันไม่ได้ เพราะเหตุไรเพราะน้ำมันมะพร้าวมันออกมาจาก กะทิมะพร้าวแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งแล้ว นี้ก็เหมือนกัน จิตใจของผู้พระอรหันต์ออกมาจากจิตใจที่มีกิเลส แต่ก่อนก็เป็นผู้มีกิเลสแต่นี้เมื่อรู้เท่ารู้ทันซักฟอกแล้ว ซักฟอกต้มตุ๋นออกไปแล้วกลั่นออกไปแล้วด้วย มรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญา เคี่ยวด้วยศีลสมาธิปัญญาซักฟอกด้วยศีลสมาธิปัญญาจิตใจดวงนั้นก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เหมือนกับน้ำมันมะพร้าว ลอยออกมาจากกะทิมะพร้าว แล้วจะนำน้ำมันมะพร้าว ที่ใสสะอาดนั้นไปขยำให้มันเข้ากับ ขุยมะพร้าวที่เราขูดออกมาให้มันเข้ากันมันเข้ากันไม่ได้ เป็นคนละอย่างกันอันนี้ก็เหมือนกันจิตของพระอรหันต์ ความบริสุทธิ์ของพระอรหันต์จะมากลับมากลายมาเป็นปุถุชนอีกเป็นไปไม่ได้ คือพระอรหันต์คือพระอรหันต์ ท่านหมดจดจากกิเลสแล้วนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังศูนย์อย่างนิพพานศูนย์ศูนย์คือศูนย์เชื้อ ที่จะทำให้เกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนั้นศูนย์หมดแล้ว ไม่มีอะไรที่จะเข้าไป เป็นผู้บงการเป็นผู้นำ ในจิตใจดวงนั้นแล้วเหมือนกับข้าวที่มันสุกแล้วอย่างนั้นนะ ข้าวที่ ก่อนที่ มันเป็นข้าวเปลือกอยู่ เราก็พร้อมที่มันก็พร้อมที่จะเกิดได้ เอาไปเพาะไปหว่านที่ไหนดินฟ้าอากาศความชื้นเกิดขึ้นข้าวเปลือกมันก็จะต้องเกิดงอกเงยขึ้นมาขยายพันธุ์ อันนี้เพราะเหตุใดมันยังขยายพันธุ์เพราะมันมีเชื้อ อยู่ในนั้น แต่นี้ถ้าเราไปต้มให้มันสุกซะไปหุงให้มันสุกซะถึงจะหุงข้าวเปลือกก็เถอะ หรือกระเทาะเปลือกมันออกก่อนให้เป็นข้าวสารเอาไปตุ๋งหุงต้มให้สุกซะก่อน เอาไปปลูกที่ไหนมันก็ไม่เกิดทั้งนั้นเพราะเหตุใดเพราะมันหมดเชื้อแล้ว แล้วมันสูญไหมแต่เนี่ยมันก็ยังอยู่เพราะมันเป็นข้าวสาร นี้ก็เหมือนกายใจของเราที่บริสุทธิ์แล้ว ก็รู้ได้ พระอรหันต์ ถ้าอย่างนั้นถ้าว่าท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านจะไม่รู้อะไรเลย อย่างนั้นใช่ไหมก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ท่านก็รู้ได้เหมือนกับพวกเราทุกคนแต่ว่าทำใจของท่านที่จะทำให้ ทุกข์ลำบากด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะนั้นท่านกระจัดออกไปแล้ว ในใจของท่านมีแต่ความบริสุทธิ์ท่านอยู่ด้วยวิหารธรรม ของพระอรหันต์มีมากมายที่พวกเราได้ศึกษา วิหารธรรมของพระอรหันต์ท่านอยู่ด้วยวิธีอย่างไร อันนี้มีมาก ที่ท่านอยู่ด้วยวิหารธรรมของท่าน เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่าสับสน เรื่องศีลสมาธิปัญญาของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้แล้วนะถูกต้องเป็นนิยานิกธรรม ข้อสำคัญให้พวกเราให้เข้าใจ แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติกับตัวของเราเองศีลมีคุณค่าอย่างไร ทำไมจึงรักษาศีล ถ้าพวกเราจิตใจปรุงฟุ้งซ่านแล้วจะเป็นสมาธิได้ยังไง เมื่อจิตใจของเราปรุง ฟุ้งซ่านอยู่แล้วจะเกิดปัญญาได้อย่างไร มันต้องเป็นสมาธิก่อนนะเพราะนั้นมาเกี่ยวเนื่องกันเป็นบาทฐานกันซึ่งกันและกัน เพราะนั้นวันนี้ผมเองได้อธิบายให้แก่หมู่พวกเพื่อนฟังเพื่อเป็นการศึกษา และจากนั้นก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายไตร่ตรอง ด้วยเหตุและผล แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ผมมั่นใจ ในใจของผมว่าผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ตามแนวแถว พระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน แล้วก็ผมเชื่อมั่น เกินร้อยที่ผมได้กล่าวมาให้แก่พวกท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษานี้ เพราะในการพูดการ แนะแนวการแสดงธรรมในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลาขอยุติในการพูดเพียงเท่านี้เอาตอนนี้ไปนั่งสมาธินะที่นี่นะ